สวัสดีครับผม พ่อใหญ่กานต์ คนเก่าคนเดิมครับพ่อใหญ่กานต์คนอำนาจนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์จะพามาเบิ่งลำมันที่เฮาแช่ไว้ครับนี่ หลังจากที่เฮาตัดลำมันคอนลำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาแช่ไว้น้ำบ่เกิน สามถึงห้ามื้อนะครับ ลำมันก็จะเริ่มแตกเริ่มงอกออกมานะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพามาเบิ่งนะพ่อใหญ่กานต์แช่ลำมันไว้นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่หากมันออก หากมันออกนะครับ อันนี้มันจะโดนไปจักหน่อยครับมันห้ามือนะครับเนาะ อ่ามองสามมือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หากก็จะเริ่มแตกออกมาดิครับอัตราการงอกเปอร์เซ็นต์การงอกมันมันก็จะดีกว่านะครับดีกว่าที่เขาจะปลูกลำสดๆนะครับเขาใส่น้ำยานี่มันก็จะ เฮ็ดให้หากและน้ำยาเร่งรากหากมาหากรากมันก็จะออกหลายนะครับหากก็จะออกหลาย นะครับแล้วอัตราการตายนะครับการสูญเสียมันก็น้อยลงนะครับมันน้อยอย่างน้อยมันก็แน่นอน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันที่มันจะต้องติดนะครับลำมัน มันจะต้องติดนะครับเพราะว่าเขาปลูกไปแล้ว ถ้าลำมันตายหลายมันก็บ่ไหวนะครับเนาะ มันก็เสียเวลาเฮานำนะครับเนาะ ทางที่ดีเฮาก็แช่น้ำยาซะก่อนนะครับแล้วก็เอาใส่กระสอบปุ๋ยไว้นะครับใส่กระสอบปุ๋ยไว้ สามถึงห้ามื้อครับสมควรที่จะเอามาปลูกได้แล้วเพราะว่าถ้า อันนี้อันนี้สามมื้อครับนี่นี่สามมื้อมันจะงามมันบ่ นี่ครับนี่มันมันจะพอดีนะครับมองสามมือนะครับมองสามมือก็กำลังแตกก็มีนะครับนี่ อันนี้สามมือครับอันนี้ผมเทร่วมกันครับ อันนี้มันห้ามือครับเนี่ย ห้ามือมันมันจะเหี่ยวไปแล้วครับเนี่ยมันจะเหี่ยวไปแล้วเวลาเราเสียบลงไปมันเฮ็ดให้หักหักหักติดแต่ว่ามันบ่ตายครับนี่อ่าก็ดีคือเก่านะครับหักมันก็จะเกิดมาใหม่นะครับแต่มันบ่ตายหรอกครับเพราะว่า มันนะครับนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การรอดมันก็ดีกว่า ลำมันสดนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเราสามารถคัดเลือกได้ คัดเลือกเวลาลำมันที่มันมาแน่นอนมันบอกครับเวลามันมาแน่นอนมันก็จะบ่เกิดเลยนะครับนี่แบบแบบนี้ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่มันจะบ่เกิดเลยนี่ อันนี้เขาทิมเลยนี่ครับเอาทิมเลย นะครับเนาะแล้วก็ ทั้งปลายมันนะครับ ที่มันเน่ามันหยังเขาก็บ่ต้องเอาครับ นี่ครับแบบนี้นี่ แบบนี้มันเป็นเชื้อรานี่เห็นบ่ครับ นี่มันเป็นเชื้อราแต่มันก็งอกอยู่นะครับแบบนี้ก็บ่สมควรปลูกครับเพราะว่าเป็นเป็นเชื้อรามันมันเน่าแล้วนะครับ มันเน่ามันหยังแล้วนี่ครับนะเอาเอาทิมเลย นะครับบ่ต้องไปเสียดายมันครับ ดีกว่าเฮาเวลาเฮาไปปลูกแล้วมันตายเฮาไปซ้ำเฮาไปโอ้ยหาลำมันไปซ้ำอีกบ่นี่มันยากครับ แต่ถ้าเป็นจังซี่นะครับถ้าปลายมันเป็นแห้งๆเป็นจังซี่มันเน่าอยู่จังซี่มันเป็นเชื้อราจังซี่แต่ว่าเงามันดีอยู่นี่ลำต้นมันดีอยู่นะครับโอเคอันนี้ยังปลูกได้ครับอันนี้ยังปลูกได้ อ่าจะให้ดีนี่สามมือครับสามมือ สามมือนะครับสามมือนี่โอเคเลยนะครับในการปลูกนะครับนี่ สามถึงสี่มือนี่มันจะพอดีครับนี่ นี่ครับ สามถึงสี่มือจะพอดีเลยนะครับกับอัตราการงอกอัตราการเกิดอัตราอัตราการตาย อ่ามันจะบ่ค่อยมีนะครับมีแต่อัตราการเกิดนะครับโอเคนะครับลำมันที่พ่อใหญ่กานต์ปลูกเห็นบ่ครับนี่ นี่นี่ครับนี่เห็นบ่ นี่ครับนี่แต่ละต้นนะครับแต่ละต้นเห็นบ่ครับ นี่ นะครับ บ่เกินสามสี่มือบ่เกินเจ็ดมือครับมาเบิ่งมันจะขึ้นพึบนะครับ อ่ามันจะขึ้นพึบมันจะติดดีครับนี่เห็นบ่ครับทุกต้นเลยทุกลำเลย นะครับมันจะออกดีนะครับ มันจะออกดีนะครับ นี่ครับ ลำมันนี่ครับเห็นบ่นี่ครับ อันนี้เสียบผิดนะครับนี่ เสียบเอาทั้งปลายลงครับนี่ นี่ อันนี้เสียบเอาทั้งปลายลงนะครับนี่ เห็นบ่ครับเอาต้องกลับนี่เห็นบ่ครับต้องเบิ่งดีๆครับต้องเบิ่งดีๆ เออเมื่อวานสงสัย เอ่อสงสัยห่อนแดดเฮ้อ สงสัยห่อนแดดครับ <laughs> เสียบผิดก็มีครับจ้างเขาเนาะเมื่อวาน เออนี่ครับนี่เห็นบ่ ก็ต้องมาเลือกเบิ่งครับก็ต้องมาเบิ่งจังสี่แหละครับ อ่าคอยเบิ่งมันนำว่าเขาเสียบให้ถึกบ่น่ะนะครับ อ่าอีกจักเจ็ดมือมันก็เห็นเบิดล่ะครับเพราะว่ามันจะขึ้นต้นไหนบ่ขึ้นเขาเข้าไปเบิ่งเลยนะครับบางทีมันเสียบผิดบางทีมัน เอ่อบางทีมัน ถอนออกมาบางทีมันเน่ามันหยังครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนลำใดก็เปลี่ยนเลยครับ เอามาซ้ำเอามาซ่อมเลยนะครับเนาะ นะครับอันนี้พ่อใหญ่กานต์แนะนำนะครับเด้อสูตรพ่อใหญ่กานต์ นี่ครับแต่ละแต่ละต้นแต่ละลำนะครับ นี่ครับมันจะออกมาแบบนี้ครับเวลาเอาเสียบไปแล้วอัตราการเกิดอัตราการติดมันแน่นอน นะครับทุกลำทุกต้นจะเป็นจังสี่ของพ่อใหญ่กานต์นะครับเด้อใส่ลำมันไว้ใส่กระสอบปุ๋ยครับ อ่าใส่กระสอบปุ๋ยไว้สักสามถึงห้ามือเอามาปลูกเลยนะครับแต่ว่าสามถึงสี่มือสามสามมือมือที่สามนี่เริ่มปลูกได้แล้ว แต่ถ้าห้ามือมันมันจะยาวไปจักหน่อยครับ อ่า ยาวไปจักหน่อยแต่พ่อใหญ่กานต์คอนลำมันผู้เดียวเนาะ คอนลำมันผู้เดียวก็เลยเป็นห้ามือนะครับคอนลำมันห้ามือ ก็มือที่หกเอามาปลูกนะครับ ก็ถือว่ายังปลูกได้อยู่โอเคอยู่ครับ มันมันมีเอ่อมันก็การสูญเสียมันก็จะบ่ค่อยมีเท่าใด นะครับเนาะเดี๋ยวเบื้องต้นนี่ต้นนี่เสียพิษอีกอยู่บ่เนาะเออบ่พิษครับบ่พิษนี่ เออนี่นี่โอเคครับโอเค ครับ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็ขอ เอ่อจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะครับเด้อนะครับเนี่ยพ่อใหญ่กานต์แนะนำไว้นะครับลองไปเฮ็ดเบิ่งครับมันบ่เสียหายหรอกครับลองไปเฮ็ดเบิ่ง นะครับ อ่าส่วนผู้ใด อ่าส่วนไผผู้ใดที่ มีเทคนิคหรือว่า มีความรู้ในการแซ่ละมันในการเฮ็ดปลูกมันก็มาแชร์